รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับ Energy Time นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าพอเรามาเจอกันนะคะ ก็จะมีเรื่องราวพลังงานที่น่าสนใจมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เองค่ะ โอ้โห มีหลายเรื่องมากๆเลยนะคะ ที่น่าสนใจนำมาบอกเล่ากันในวันนี้นะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างทางบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่า Gulf นะคะ กับบริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชนนะคะ โดยคุณสารัตน์รัตนาวดีนะคะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนนะคะ บอกว่าที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น Gulf ค่ะ ก็มีมตินะคะ อนุมัติการเข้าทำธุรกรรมทางการควบรวมนะคะ กับบริษัท Gulf เนี่ย กับ InTouch เนี่ยนะคะ แล้วก็อนุมัติแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีการอนุมัติการได้มาซึ่งหลักทรัพย์ของบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน บริษัทไทยคมจำกัดมหาชนนะคะ โดยการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ทั้งหมดโดยสมัครใจ แต่ว่าแบบมีเงื่อนไขก่อนทำคำสั่งซื้อนะคะ หรือว่า วี ที โอ ซึ่งแน่นอนว่าการปรับโครงสร้างครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการบริหารจัดการการลงทุนในอนาคต เป็นการลดความซ้ำซ้อนของโครงสร้างการถือหุ้นนะคะ แล้วก็เป็นการต่อยอดโอกาสในการเติบโตในธุรกิจพลังงานด้วย รวมไปถึงธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ธุรกิจดิจิทัลด้วยนะคะ ก็การควบรวมระหว่าง Gulf กับ InTouch ครั้งนี้นะคะ ก็จะมีบริษัทที่ควบรวมขึ้นเป็นบริษัทมหาชนนะคะ โดยหนึ่งหุ้นเดิมของ Gulf เนี่ยต่อ หนึ่งจุดศู ศูนย์สองเก้าเจ็ดสี่ หุ้นใน นิวโค ใหม่เนี่ยนะคะ แล้วก็ หนึ่ง หุ้นเดิมของ InTouch เนี่ยต่อ หนึ่งจุดหกเก้าสามสามห้า หุ้นใน New Newco ใหม่นะคะ ก็คาดว่าธุรกรรมครั้งนี้เนี่ยจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่สองปีหน้าค่ะ ก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะใช้วงเงินประมาณสัก แปดจุดเก้า หมื่นล้านบาทนะคะ โดยเป็นวงเงินเนี่ยสำหรับ เอ เอส เนี่ย แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท แล้วก็ไทยคมอีก เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนการรับซื้อหุ้นกัฟเนี่ยก็จากผู้ถือหุ้นนะคะที่โหวตโนนะคะ ก็บอกว่าจะรับซื้อทั้งหมดนะ ในราคาปิดตลาดที่ ห้าสิบหก บาทต่อหุ้น ส่วนการรับซื้อหุ้น InTouch นะคะ ก็ต้องมีการรอผลการประชุมผู้ถือหุ้นของ InTouch ก่อน ซึ่งแน่นอนว่าเบื้องต้นเนี่ยก็พร้อมรับซื้อด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับบริษัทใหม่เนี่ยรายได้เนี่ยก็จะมาจากธุรกิจไฟฟ้า และก็ธุรกิจโทรมะโทรคมนาคมนะคะ สัดส่วน แปดสิบต่อยี่สิบ นะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเพิ่มเป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ ได้ เพราะว่าธุรกิจโทรคมนาคมเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Data Center ระบบคลาวด์เนี่ยคุณสรัตน์มองว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากเลยนะคะ โดยในส่วนของความคืบหน้าของธุรกิจ Data Center เนี่ยก็บอกว่ามีแผนจะทำเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ เพราะว่ามองว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเติบโตมากขึ้น จากเดิมเนี่ยมีอยู่ในแผน ห้าสิบ เมกะวัตต์นะคะ ส่วนธุรกิจการให้บริการระบบคลาวด์ซึ่งมีบริษัท Gulf Edge จำกัดร่วมกับ Google นะคะ ก็มีการจัดตั้งบริษัท Gulf Edge Services จำกัดนะคะ เพื่อให้การบริการจัดการธุรกิจคลาวด์และให้บริการที่เกี่ยวข้องกับลูกค้า ก็น่าจะเห็นความชัดเจนได้ประมาณช่วงต้นปีหน้าหรือว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ส่วนกรณีที่รัฐบาลมีการเปิดรับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนรอบที่สองนะคะ อีกประมาณ สามพันหกร้อยหกสิบแปด เมกะวัตต์เนี่ย ก็บอกว่ากลุ่ม Gulf เองเนี่ยก็มีส่วนที่ร่วมทุนกับพันธมิตรเสนอโครงการไปแล้ว ก็คาดว่าจะไม่ต่ำกว่าสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเรื่องการนำเข้าก๊าซธรรมชาติหรือว่า แอล เอ็น จี นะคะ ก็ทาง Gulf เองเนี่ยก็เริ่มมีการนำเข้ามาแล้ว ก็คาดว่าภายในปีนี้หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยน่าจะมีการนำเข้าเนี่ยประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ลำเรือนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่ต่ำมาก ก็อาจจะทำให้ต้นทุนโดยรวมของการผลิตไฟฟ้าเนี่ยลดลงด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการจัดตั้งธนาคารไร้สาขานะคะ ก็บอกว่ามีผู้ร่วมทุนที่แข็งแกร่งนะ ทั้งทางกรุงไทยเอง และก็ทางบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า โอ อาร์ ก็มั่นใจได้นะคะ ว่าจะสามารถดำเนินการได้ตามเงื่อนไขของแบงก์ชาติ โดยไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าต้องใช้เงินทุนก็มหาศาลเหมือนกันนะ ประมาณนับหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ในขณะที่คุณยุพาพินวังวิวัฒน์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ กัฟ นะคะ ก็บอกว่า เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางบริษัท กัลฟ์ พี ดี จำกัดนะคะ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินโครงการโรงไฟฟ้า กัลฟ์ พี ดี โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ ที่ตั้งอยู่ที่ศูนย์อุตสาหกรรมโรจนะปลวกแดงนะคะ ที่จังหวัดระยองเนี่ย ได้มีการเดินเครื่องเชิงพาณิชย์หรือว่า ซี โอ ดี แล้วนะคะ ในหน่วยของหน่วยการผลิตที่ สี่ กำลังการผลิต หกร้อยหกสิบสองจุดห้า เมกะวัตต์นะคะ ก็เดินเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำให้โครงการโรงไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่หรือว่า ไอ พี พี ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง ภายใต้บริษัท Independent Power Development จำกัดนะคะ ซึ่งถือหุ้นในโรงไฟฟ้า ไอ พี พี เนี่ย สองโครงการ กำลังการผลิตรวม ห้าพันสามร้อย เมกะวัตต์นะคะ ได้มีการ ซี โอ ดี ครบทุกหน่วยแล้วนะคะ แล้วก็มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือว่ากฟผ.เนี่ย เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีค่ะ ก็จะมีการบันทึกกำไรเต็มปีแบบรวมเลยนะคะ รวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ แล้วก็ในช่วงปลายปีนี้เองนะคะ ทาง กัฟ เนี่ยก็ยังมีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดิน และโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานนะคะ อันนี้จะมีการ ซี โอ ดี นะคะ ด้วยกัน ห้า โครงการนะคะ กำลังการผลิตรวมอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสอง เมกะวัตต์ค่ะ อ่ะ นั่นก็เป็นการลงทุนนะคะ ก็ของทาง กัฟ นะคะ ในขณะที่ทางกระทรวงพลังงานนะคะ ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ และหน่วยงานพันธมิตรนะคะ ก็ได้มีการร่วมลงนามความร่วมมือโครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า พร้อมกับมีการมอบโล่โครงการที่ปรึกษาพลังงาน และโครงการประหยัดพลังงาน ไฟฟ้าเบอร์ห้านะคะ เพื่อส่งเสริมและผลักดันให้มีการเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของด้านการใช้พลังงาน แล้วก็การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นการช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะคะ ก็รวมไปถึงการที่จะมุ่งสู่การเป็นพลังงานสะอาด และความเป็นกลางทางคาร์บอนตามเป้าหมายของประเทศค่ะ ซึ่งการลงนามความร่วมมือสองโครงการนี้นะคะ ก็มีโครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างกฟผ.นะคะ กับผู้ประกอบการ อันนี้เป็นโครงการเพื่อพัฒนาแล้วก็ยกระดับอุปกรณ์สู่มาตรฐานประสิทธิภาพสูง จะช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ และยังช่วยตอบสนองนโยบายด้านการอนุรักษ์พลังงาน และก็สิ่งแวดล้อมของประเทศด้วยนะคะ โดยมีผู้ประกอบการเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ทดสอบผลิตภัณฑ์เพื่อติดฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า รวมทั้งหมดเนี่ย สี่สิบ ราย มี สาม ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะ ก็คือมี หนึ่ง ค่ะ เครื่องอบผ้านะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้จำเป็นมากๆเลยเนาะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ก็ใช้สำหรับอบเพื่อให้เสื้อผ้าแห้งสนิทด้วยความร้อน แล้วก็ยังมีตู้แช่แข็งฝาทึบ อันนี้เป็นตู้ที่ทำความเย็นนะคะ ทำให้วัสดุวัตถุต่างๆเนี่ยที่แช่แข็งแล้วเนี่ยมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตู้พวกนี้เขาจะทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ลบสิบห้าองศาเซลเซียสหรือว่าต่ำกว่านั้นนะแต่ว่าเพื่อเป็นการเก็บรักษาอาหารนะคะที่ต้องการเก็บเป็นระยะเวลานานไม่ว่าจะเป็นไอศครีมเนื้อสัตว์หรือว่าอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งนะคะและการที่สามค่ะคือโคมไฟถนน แอล อี ดี เซลล์แสงอาทิตย์นะคะซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชนิดที่ให้ความสำคัญคนนิยมมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ส่องแสงสว่างประสิทธิภาพสูงที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์แต่ว่าเขาจะสะสมพลังงานด้วยแบตเตอรี่นะคะสำหรับส่องสว่างถนนหรือว่าสถานที่ต่างๆในช่วงเวลากลางคืนต้องบอกเลยว่าทั้งสามตัวนี้เองในผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องอบผ้านะคะหรือว่าจะเป็นตู้แช่แข็งฝาทึบหรือว่าจะเป็นโคมไฟถนนแบบ แอล อี ดี เซลล์แสงอาทิตย์นะคะก็กำลังเป็นที่นิยมเลยเนาะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แน่นอนว่าพอเราใช้แล้วเนี่ยประหยัดค่าไฟฟ้าได้แน่นอนนะคะแล้วก็ยังให้ความสำคัญแบบให้ประโยชน์ที่เหมาะสมกับประชาชนในช่วงนี้ด้วยนะ ซึ่งโครงการความร่วมมือนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเนาะแล้วก็อีกหนึ่งโครงการค่ะคือโครงการความร่วมมือด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษาหรือว่าโครงการห้องเรียนสีเขียวนะคะอันนี้ก็จะคุ้นชินกันดีเพราะว่าเขาก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเลยเนาะสำหรับโครงการห้องเรียนสีเขียวนะคะก็จะเป็นการร่วมมือระหว่างกฟผ.เองนะคะกับทางสพท.นะคะเพื่อขยายเครือข่ายความร่วมมือในการส่งต่อองค์ความรู้ความเข้าใจด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะให้กับนักเรียนครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเพื่อมุ่งสู่สังคมแห่งการเรียนรู้สีเขียวนะคะหรือว่า Green Learning Society นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีโรงเรียนในโครงการเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่งทั่วประเทศแล้วนะคะนอกจากนี้เองค่ะทางกฟผ.นะคะก็ได้ดำเนินงานจัดการด้านการใช้ไฟฟ้าหรือว่า ดี เอส เอ็ม ด้วยกลยุทธ์ทั้งหมด สาม อ ค่ะได้แก่อแรกนะอที่หนึ่งนะคะอุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้าซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอุปกรณ์ที่ติดฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้าแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก ผลิตภัณฑ์นะคะส่วนอที่สองค่ะคืออาคารนะคะและอุตสาหกรรมประสิทธิภาพพลังงานสูง สามค่ะอที่สามนะคะอุปนิสัยการใช้พลังงานคุ้มค่าและปลอดภัยอ่ะอันนี้นี่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับอุปนิสัยเรานะคะเพื่อส่งเสริมให้ผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศเลยเริ่มจากตัวเราก่อนเนาะแล้วก็ยังมีหน่วยงานภาครัฐภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมภาคการศึกษาแล้วก็ภาคที่อยู่อาศัยนะคะให้ใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพด้วยมาตรการที่เหมาะสมและคุ้มค่า ก็จะช่วยส่งผลให้ลดการใช้ไฟฟ้าได้มากกว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านหน่วยนะคะ หรือว่าคิดเป็นการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า สามสิบเอ็ด ล้านตันด้วยค่ะ ค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งบริษัทนะคะ ที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะว่าเขามีการเปิดบ้านให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานโรงกลั่นนะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่นานมากๆแล้วนะคะ ถ้าทางบริษัทเนี้ยเขาไม่ได้เปิดเลยนะคะ นั่นคือบริษัท Star Petroleum Refining จำกัดมหาชนหรือว่า เอส พี อาร์ ซี นะคะ ซึ่งดำเนินธุรกิจโรงกลั่น เอส พี อาร์ ซี นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ได้มีการเข้าซื้อธุรกิจค้าปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงของบริษัทเชฟรอนไทยจำกัดนะคะ ภายใต้แบรนด์ Caltex นั่นเองนะคะ ก็ทำให้ เอส พี อาร์ ซี เนี่ยมีต้นทางคือโรงกลั่น แล้วก็มีปลายทางเนี่ยคือปั๊ม Caltex นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้มีการเปิดให้เข้าไปเยี่ยมชมนะคะ การผลิตการกลั่นต่างๆนะคะ ไปดูกระบวนการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ โดยคุณชาวศรีนะคะ เหลืองรัตนากร ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายกลยุทธ์ นโยบายและพัฒนาธุรกิจบริษัท Star Petroleum Refining จำกัดมหาชนหรือว่า เอส พี อาร์ ซี นะคะ บอกว่า คือทาง เอส พี อาร์ ซี เองเนี่ยก็มาทำมานานแล้วกว่า สามสิบสอง ปีแล้วนะคะ ตอนนี้เองเนี่ยก็ยังคงดำเนินกลยุทธ์เพื่อการเติบโตเคียงคู่ไปกับประเทศไทยนะคะ โดยได้มีการดำเนินธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันที่มีหน่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำมันนะคะ หรือว่า Complex Crude Oil Refinery นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยนะคะ เขาก็เคลมมาแบบนั้นเลยว่าของเขาเนี่ยเป็นแบบโรงกลั่นที่ค่อนข้างจะมีความทันสมัยนะคะ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ย โอ้โห แล้วก็มีคุณภาพที่เชื่อถือได้แน่นอนนะคะ โดยมีธุรกิจหลักนะคะ ก็คือการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม และปัจจุบันเนี่ยทาง เอส พี อาร์ ซี เองเนี่ยก็มีกำลังการผลิตทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยเขาก็บอกว่ามีการจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการผลิตนะคะ แล้วก็การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม คุณภาพสูงหลากหลายประเทศเลยนะคะ หลากหลายประเภทนะคะ สำหรับใช้ภายในประเทศเรา รวมไปถึงมีการส่งออกไปยังต่างประเทศด้วย ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันเองเนี่ยผลิตภัณฑ์ของ เอส พี อาร์ ซี นะคะ ก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายชนิดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโพรพิลีนเกรดโพลิเมอร์ โพลิเมอร์นะคะ ก๊าซปิโตรเลียมเหลว น้ำมันเบนซินไร้สารตะกั่ว น้ำมันเชิงอากาศเพอ น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานนะคะ น้ำมันดีเซลหมุนเร็ว น้ำมันเตา แล้วก็ยางมะตอยนะคะ คือต้องบอกเลยว่าพอไปเยี่ยมชมโรงงานโรงกลั่นของเขาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่ามีในเรื่องทั้งความปลอดภัยก็เข้มงวดนะคะ แล้วก็การผลิตต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเนาะ มีการปรับปรุงคุณภาพที่แบบเหมาะสมมากๆเลยนะคะ เพื่อบอกว่าจะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจำหน่ายเนี่ยมีคุณภาพสูงเหมาะกับคนไทยนะคะ แล้วก็สำหรับในปีนี้เองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะ ในการเติบโตของทาง เอส พี อาร์ ซี นะคะ โดยได้มีการเข้าซื้อธุรกิจค้าปลีกน้ำมันเชื้อเพลิง ของบริษัทเชฟรอนไทยจำกัดนะคะ หรือว่าที่เรารู้จักภายใต้แบรนด์ Caltex นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่า Caltex เนี่ยเราก็เห็นมานานแล้วเนาะ อ่า ต่อไปก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอยู่คู่เคียงเนี่ยกับประเทศไทยมานานมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะ Caltex นะคะ ก็จะมีส่วนช่วยเสริมสร้างโอกาสการเติบโตให้กับ เอส พี อาร์ ซี ด้วยนะ พร้อมกับมีการขยายธุรกิจเชิงกลยุทธ์ด้านห่วงโซ่อาหารนะคะ เป็นโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีนะ และยังเป็นการเติมเต็มประสบการณ์ลูกค้าด้วยผลิตภัณฑ์น้ำมัน Caltex อ่า คือต่อไปก่อนหน้านี้ เอส พี อาร์ ซี เขาก็ผลิตแล้วก็ขายใช่ไหมคะ บางครั้งก็ส่งออกไป แต่ว่าตอนนี้ก็จะมาขายปลีกในปั๊ม Caltex เนี่ยมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาก็ยัง confirm ว่าน้ำมันของ Caltex เองเนี่ยค่อนข้างจะมีคุณภาพดีนะ อ่า เราสามารถเขาเรียกว่าเติมน้ำมันเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าสามารถวิ่งได้ไกลกว่านะคะ อันนี้ก็ต้องไปลองดูนะ เพราะว่าเขาบอกมาแบบนี้นะคะ ก็ต้องไปลองดูเองเนาะ ประสบการณ์ตรงนะคะ นอกจากนี้เองนะคะ ยังเป็นส่วนช่วยให้มีการสร้างความมั่นคง แล้วก็เป็นจุดยืนที่แข็งแกร่งทางด้านธุรกิจพลังงาน ระดับประเทศ แล้วก็ระดับภูมิภาคด้วยนะคะ นอกจากนี้เองนะคะ เอส พี อาร์ ซี เนี่ยก็บอกว่ายังคงพร้อมที่จะขับเคลื่อนองค์กรด้วยวิสัยทัศน์และก็พันธกิจ ครอบครัวแห่งความห่วงใย ร่วมสร้างพลังเพื่อขับเคลื่อนอนาคตของเรานะคะ โดย Caltex โดย เอส พี อาร์ ซี เนี่ยบอกว่า เขาเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลพนักงาน คู่ค้า ลูกค้า แล้วก็ชุมชน รวมไปถึงพันธมิตรทางธุรกิจด้วยนะคะ แผนผ่านแผนระยะยาวก็จะประกอบด้วย สี่ องค์ประกอบหลักนะ ก็ได้แก่การเพิ่มศักยภาพของบุคลากรภายในองค์กรนะคะ การทำให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ มีการศึกษาโอกาสในการลงทุนเพื่อการเติบโตทางธุรกิจ แล้วก็ สี่ ค่ะ วัฒนธรรมองค์กรด้วยนะคะ โดยมีปัจจัยในการดำเนินงานอย่างปลอดภัย เชื่อถือได้ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญของทาง เอส พี อาร์ ซี ที่เขามุ่งด้าน อี เอส จี แล้วก็ยังมุ่งในเรื่องของการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น เพราะเขาบอกว่า คือโรงกลั่นของเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับชุมชนมากๆเลยนะคะ คือมองไปทางไหนก็เป็นชุมชนเป็นวัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับชุมชนนะคะ โดยได้มีส่วนร่วมในโครงการ Foster Future Forest นะคะ เพื่อส่งเสริมความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมในจังหวัดระยองด้วยนะคะ นอกจากนี้เองธุรกิจเขาก็ทำมีการขยายการเติบโตการลงทุนต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงกลั่นใช่ไหมคะ แล้วก็ธุรกิจค้าปลีกคือตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลย แต่ว่าในส่วนของชุมชนเองนะคะ สิ่งแวดล้อมเองนะคะ ทาง เอส พี อาร์ ซี เนี่ยเขาก็ไม่ทิ้ง เขาก็ยังคงให้ความสำคัญ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาทำโครงการเติมพลังรักยั่งยืนสู่ผืนป่าไทยนะคะ โดยคุณพงกรช่อชูวงศ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านปฏิบัติการเพื่อความเป็นเลิศนะคะ บริษัท เอส พี อาร์ ซี เนี่ยนะคะ บอกว่าคือตอนนี้เองเนี่ยทาง เอส พี อาร์ ซี เนี่ยก็ค่อนข้างให้ความสำคัญนะกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ตอนนี้ส่งผลกระทบต่อผู้คนมากเลยในโลกนี้นะคะ เพราะว่าอากาศเนี่ยร้อนขึ้นเนาะ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยตั้งเป้าว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์นะคะ หรือว่า Net Zero แล้วก็ทางบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดนะคะ กับทาง เอส พี อาร์ ซี นะคะ แล้วก็ทางเชฟรอนไทยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทพลังงานระดับโลกนะที่ตอนนี้มุ่งสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานนะคะ ก็จะต้องทำควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในทุกมิติเลย ก็เลยมองเห็นปัญหานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยให้ความสำคัญในการสนับสนุนเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็เป้าหมาย Net Zero ของประเทศไทยเนี่ยในปี สองพันหกร้อยแปด นะคะ หรือว่าปี สองพันหกสิบห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็ในประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดระยอง ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญของทาง เอส พี อาร์ ซี เนาะ แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีป่าชายเลนนะคะ กระจายอยู่ตามชายฝั่งค่อนข้างมากเลย จะอยู่ใกล้ๆกับเมืองตลอดเลยนะคะ สำหรับป่าชายเลนของจังหวัดระยองเนาะ แล้วก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญนะคะ ทางด้านนิเวศวิทยา เพราะว่าเขาจะช่วยสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศ แล้วก็ยังช่วยกักเก็บก๊าซเรือนกระจกด้วยนะ ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนตัวนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันเองเนี่ยพื้นที่ป่าชายเลนในประเทศไทยเนี่ยสามารถดูดกลับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้ปีหนึ่งเนี่ยมากกว่า เก้าจุดสี่ ตันต่อไร่นะ แล้วก็ยังเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะ ของชายฝั่งทะเลด้วย เพราะว่าป่าชายเลนเนี่ยเขาจะเป็นแนวป้องกันชายฝั่งทะเลจากการกัดเซาะพังทลาย แล้วก็ยังช่วยกำบังคลื่นพายุได้ด้วย แต่ว่าปัจจุบันเองคือพื้นที่ป่าก็ลด เพราะฉะนั้นพื้นที่ป่าชายเลนเองเนี่ยก็พบว่ามีอัตราที่ลดลงอ่าหรือบางที่เนี่ยอาจจะมีอยู่แต่ว่าก็ยังขาดความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทาง เอส พี อาร์ ซี ก็บอกว่าให้ความสำคัญตรงนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ร่วมกับทางเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตนะคะ แล้วก็ทางเชฟรอนไทยจัดทำโครงการเติมพลังรักยั่งยืนสู่ผืนป่าไทยนะคะ Foster Future Forest นะคะ เพื่อมุ่งเน้นเรื่องการฟื้นฟูระบบนิเวศของพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา ในบริเวณป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระยองนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ผ่านชุมชนสู่ความยั่งยืนทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมไปจนถึงเศรษฐกิจในชุมชนนะคะ รวมไปถึงจะมีการขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆในอนาคตด้วย ถือว่าเป็นการตอกย้ำเป้าหมายนะของเชฟรอน แล้วก็ เอส พี อาร์ ซี นะคะ ในพันธกิจลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากกิจกรรมที่ดำเนินอยู่นะคะ ก็เป็นการสร้างผลประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็พัฒนาความเป็นอยู่ของชุมชนในรอบพื้นที่ด้วยนะ ต้องบอกว่า โอ้โห ดิฉันได้มีโอกาสไปมาแล้วนะ คือทำดีมากๆเลยนะคะ ที่จังหวัดระยองตรงป่าชายเลนตรงนี้เนาะ เขาจะมีสะพานนะคะ ล้อมรอบป่าเลยสามารถเดินดูได้จนทั่วเลยนะ อ่า ไปดูป่าชายเลนความสมบูรณ์ต่างๆนะคะ เรื่องของการเพาะพันธุ์ปูก็มีนะคะ หรือว่ากิจกรรมที่เขาทำร่วมกันเนี่ย เก็บขยะจากน้ำคลองต่างๆเนี่ย ก็ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความสะอาดมากขึ้นนะคะ สำหรับโครงการเติมพลังรักยั่งยืนสู่ผืนป่าไทยนะคะ ถือว่าเป็นโครงการระยะยาวนะคะ ที่เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วนะคะ ผ่านทางเชฟรอน ทาง เอส พี อาร์ ซี แล้วก็เชฟรอนไทยนะคะ กับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองนะคะ ก็มีทรัพยาสำนักงานทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองด้วยนะ มีสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยอง โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีชุมชนต่างๆเนี่ยก็ให้ความสำคัญด้วยนะคะ มีการพัฒนานะคะ แล้วก็ฟื้นฟูแม่น้ำระยอง แล้วก็ป่าชายเลน เพราะว่ามีพื้นที่ที่น่าสนใจมากเลยนะ ตรงนี้พื้นที่ที่ดำเนินการเนี่ย หนึ่งร้อยไร่นะคะ บริเวณป่าชายเลน พระเจดีย์กลางน้ำที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ ก่อนหน้านี้เองเนี่ยยังไม่ได้รับการพัฒนา แล้วก็มีสภาพแห้งแล้ง ทางเชฟรอนเอง ทาง เอส พี อาร์ ซี เองก็เลยเข้าไปนะคะ ซึ่งโครงการนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโครงการที่มุ่งสนับสนุนเรื่องการลดคาร์บอนนะคะ แล้วก็สร้างความยั่งยืนด้านเศรษฐกิจแล้วก็ชุมชนด้วยนะคะ โดยได้มีการฟื้นฟูระบบนิเวศ และความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าชายเลนนะคะ เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ เพิ่มช่วยการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย แล้วก็เป็นการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพ อ่า มีการเพิ่มที่อยู่อาศัยให้กับสิ่งมีชีวิตด้วยนะคะ ที่ตอนนี้อาจจะบางตัวเนี่ยใกล้เข้าข่ายสูญพันธุ์ไปแล้ว อันนี้เราก็เพิ่มกลับมานะคะ รวมไปถึงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ ตอนนี้เองเนี่ย ถ้าใครไประยองเนี่ยต้องพูดเลยว่านอกจากไปทะเลแล้วเนี่ย ก็สามารถไปดูเดินชมป่าชายเลนได้นะคะ เพราะว่าระยะทางธรรมชาติอะไรเงี้ย โอ้โห สวยงามมากๆเลย ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยนะคะ สองค่ะ เรื่องของการสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งในชุมชนนะคะ ก็ผ่านการทำงานนะคะ กับหน่วยงานในชุมชนอย่างใกล้ชิดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ จังหวัดระยอง โรงเรียน เยาวชน หรือว่ากลุ่มผู้อยู่อาศัยในพื้นที่นะ ก็เป็นการสร้างการเชื่อมโยงกันเนาะกับชุมชนนะคะ เป็นการให้ความรู้เพิ่มทักษะต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ในอนาคต แล้วก็เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตกับชุมชนก็ได้นะ รวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย การทำอาชีพเกี่ยวกับการบริหารจัดการคาร์บอนเครดิตก็ได้ด้วยนะคะ สาม ค่ะ เรื่องของการส่งเสริมด้านงานวิจัยนะคะ ผ่านการศึกษาและการเรียนรู้จากธรรมชาตินะคะ ก็มีการติดตามประเมินผลทางด้านนิเวศและก็วิทยาต่างๆ รวมไปถึงให้หน่วยงานต่างๆ หน่วยงานวิชาการเนี่ยเข้ามาค้นคว้าวิจัยต่างๆได้นะคะ ต่อไปเนี่ยข้อมูลก็จะน่าเชื่อถือได้นะคะ อย่างวันที่ฉันไปเองเนี่ยก็ไปเจอน้องๆนะคะ นักเรียนเนี่ยช่วยกันเก็บขยะไปดูเขาเรียกอะไรอะความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้ต้นไม้ต่างๆด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบน่าสนใจนะ แล้วก็เห็นมากับตานะว่าน้องๆเขาได้ประโยชน์จากโครงการนี้จริงๆนะคะแล้วก็สี่ค่ะ เป็นการช่วยปลูกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมในวงกว้างนะคะ โดยส่งเสริมให้ชุมชนในพื้นที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ย มาร่วมดำเนินการกันอย่างที่บอกเนาะ ก็มาช่วยกันเก็บขยะมาดูแลรักษาป่าชายเลนเนี่ย เพราะว่าเป็นพื้นที่ของเราในพื้นที่จริงๆนะคะ แล้วก็อย่างพวกเราเนี่ยที่อยู่ห่างไกลไปเที่ยวเนี่ยก็จะได้รู้เรื่องของป่าชายเลนมากขึ้นนะคะ รู้ว่าเอ๊ะมีความสำคัญยังไง แล้วก็ที่สำคัญจะได้ช่วยกันรักษาป่าชายเลนตรงนี้เอาไว้นะคะ โอ้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าต่อไปเนี่ยก็จะนำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่โครงการนี้มากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปลูกป่าปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ หรือว่าการทำทางน้ำทำคอนโดปูนะคะ รวมไปถึงมีการจัดทำบอร์ดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลนด้วยนะคะ อ่ะก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าท่านผู้ชมคนใดนะคะ ถ้าผ่านไปที่ระยองนะ เบื่อแล้วเที่ยวทะเลหรือว่าเอ๊ะอยากจะลองไปดูก็พื้นที่ตรงป่าชายเลนเจดีย์กลางน้ำเนี่ย ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งเลยนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ไปดูกัน แต่ว่าพอไปดูแล้วก็ช่วยกันนะคะ รักษาความสมบูรณ์ของป่าไว้ด้วยนะคะ อ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันติดตามนะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม นะคะ เว็บไซต์ energy time online dot com นะคะ หรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียค่ะ ไม่ว่าเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Podcast TikTok แล้วก็ X ด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามให้กำลังใจกันได้ทุกช่องทางเลย วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ต้องลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า